เขาอนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ น้องไก่มาได้ที่นี่เลยชายหาดสุดคูลเลยค่ะ สวยงามแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ มีทั้งเครื่องดื่มขนมอาหารทานเล่น สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราชาวแก๊ง Silky and Friend และหมอหมูหมูคนเดิมนะคะ ก็มาอยู่กันที่จันเจ้าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทณจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่นี่เนี่ยเขาอนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ รวมถึงน้องไก่ของเราด้วยมาได้ที่นี่เลย เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ปกครองต้องดูแลน้องๆอย่างใกล้ชิดนะคะ ใส่ตะกร้าใส่รถเข็นมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ดูแลเรื่องของความสะอาดได้เป็นอย่างดีนะคะ เอาล่ะ เด็กๆ น่าจะหิวกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ สำหรับทางร้านที่นี่นะคะ ก็มีเมนูที่หลากหลายมากๆเลย มีทั้งเครื่องดื่มขนมอาหารทานเล่น รวมไปถึงอาหารจานหลักนะคะหมอหมูหมูชอบมาก เด็กๆก็ชอบด้วยเนาะวิวที่นี่ก็สวยงามแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ไม่รอช้าละ เดี๋ยวหมอหมูหมูขอพาน้องๆ ชาวแก๊งซิลกี้ไปเซลฟี่กันก่อนนะคะ แล้วมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมด้านข้างของทางร้าน ซึ่งก็จะเห็นว่ามีหลากหลายสไตล์มากเลยให้เราได้ถ่ายรูปกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมซุ้มประตูโอ้โห หรือว่าจะเป็นมุมด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นวงกลมแบบ so Korea มากๆ minimal mini heart สุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีซุ้มวงกลมนะคะ ใครได้มาที่นี่แล้วก็ได้ถ่ายรูปกันอย่างจุใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ โอ้ยแล้วมาถึงมุมนี้นะคะ เป็นมุมบันได สูงสะดุดตา เราไปแตะขอบฟ้ากันดีกว่าค่ะ มุมสุดท้ายต้องตรงนี้เลยค่ะ กระจกสุดคิ้วชายหาดสุดคูลเลยค่ะ สำหรับหมอหมูหมูนะคะ ร้านจันเจ้าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนี้ถือว่าเป็นร้านที่บรรยากาศดีมากๆ อาหารก็มีเมนูหลากหลายราคาไม่แพงเลย แล้วเดี๋ยวหมอหมูจะขอตัวไปชิมอาหาร แล้วก็พาน้องๆไปถ่ายรูปสุดชิคกับบรรยากาศชิลๆนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าแก๊ง Silky and Friends จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนกันโปรดติดตามกันด้วยนะ แล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย